โอ้ยเหรอของเล่นเต็มไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ยมีดาบด้วยอ่ะ เฮ้ย บ้านต้นไม้นี่ก็สนุกดีเหมือนกันนะ ว่าแต่ว่าคนอื่นไปไหนกันหมดเนี่ย เดี๋ยวเล่นนี้หน่อยดีกว่า อะไรอ่ะ ตัวต่อเลโก้เหรอ อืม เดี๋ยวนะ ใครมาเปิดการ์ตูนอันนี้ไว้อ่ะเราอยากเล่นอย่างอื่นอ่ะ โอ้มีหมอนด้วยยิบยิบยิบเฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ยอะไรของนายเนี่ย มาร้องไห้อะไรตรงนี้เนี่ยฮะ
แม่จ๋า แม่จ๋าหนูหิวนมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพกมีดเข้าไปดูก่อน เฮ้ยนายอ่ะ
นายเข้ามาทำไมอ่ะเราปวดอึ
เฮ้ย นี่มันบ้านส่วนตัวของเรานะ
เข้ามาทำไมเราอื้ออยู่นายออกไปก่อนจี
ไม่ได้หรอกอันนี้บ้านเรานายนั่นแหละที่ต้องออกไป
โอ้ขี้ห่วงจังเลยไปก็ได้
โอ้ยหิวจังเลย เก็บของก่อนสิโอ้มีแซนด์วิชด้วยอ่ะเอ้าของปลอม
นายนายเราหิวอ่ะเราขอกินด้วยนะ
ไม่ใช่ของปลอมอ่ะแต่เรากินไม่ได้อ่ะ โห มานั่งแอบในตะกร้าก็ได้
เอาอยู่นี่เองโธ่นึกว่าไปไหนอืมพี่ตามหาตั้งนานอะไปไหนล่ะไปไหนล่ะมานี่แล้วมานี่แล้วเดี๋ยวพี่พาไปเล่นนะ
เอาแล้วมาอุ้มผมทำไมเนี่ย
อืมเดี๋ยวพี่พาไปเล่นนะจ๊ะโอเอโอเอ
เอ้ยเดี๋ยวดีผมจะเล่นอยู่บ้านต้นไม้โห
อืมมานี่ก่อนมานี่ก่อนนะ
ไปไหนกว่าจะแอบขึ้นมาได้เฮ้ย
อ่ะถึงแล้วลงตรงนี้ก็แล้วกันจ้า
เอ้ย แล้วมันที่ไหนเนี่ย
อืมดินแดนแห่งสายลุง
ใส่ลุงอะไรแล้วบ้านต้นไม้ผมหายไปไหน
เล่นอยู่ในนี้นะเดี๋ยวพี่มา
โอ้ปีนขึ้นเตียงก็ยังไม่ได้เลยอ่ะโอ้โห เราทำอะไรได้มั่งเนี่ยอยู่ดีก็เอาเราขึ้นมาที่ไหนก็ไม่รู้ แต่งตัวประหลาดประหลาดเว้ยเสื้อเหลืองๆ เออเออข้าคือราชาของโลกนี้เฮ้ยใครอ่ะ
โอ้วะโอ้วะโอ้วะ ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย
หน้าคุ้นๆแฮะเสียงยิ่งคุ้นมากเลย
ที่นี่ที่ไหนกันอะ
อ้าว
นี่ใครอะ
พี่ฝนมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
อืมนายเป็นใครเหรอ
อ้าวพี่เอกไงจำไม่ได้เหรอพี่เอกแค่เปลี่ยนเป็นราชาเห็นไหม
อ๋อพี่เอกเหรอ
นี่นี่นี่ตรงนี้เขามีมงกุฎราชากับราชินีให้ด้วย
โอ้สวยจังเลยงั้นพี่หวันขอใส่มั่งก็แล้วกันนะ
ใช่มีคาถาเซเลอร์มูนด้วยดูดิ
โอ้ว้าววุ้งวิงวุ้งวิงดีจัง
โอ้
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยพี่เอก
ไม่รู้แล้วอ่ะเมื่อกี้เรายังเป็นเด็กเล็กๆอยู่เลย
เอ้า ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะโตขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะ
นั่นน่ะดิพี่ฝนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แล้วแล้วเราอยู่ที่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะนี่ห้องอะไรอีกแล้วอ่ะ
ดูสิข้างบนมีหมูแถมมีเงินข้างในอีกต่างหาก
หมูไหนอ๋อหลอดทดลองข้างบนน่ะเหรอ
ใช่ เงินเยอะมากๆเลยอะ
ดูยังไงเป็นหมูเนี่ย
พี่เอกมาดูอะไรนี่แล้วเมื่อกี้พี่ฝนเห็นประตูอะไรสักอย่างหนึ่งเขาเปิดเอาไว้อะ
ไหนอะ ประตูไหนอะ
นี่ไงประตูนี้
ประตูทำอะไรเอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอา ห้องอะไรเนี่ยพี่ฝน
ไม่รู้เหมือนกันดูเหมือนว่าเราจะหลุดเข้ามาในห้องอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
หรอ
เราสามารถไปที่ไหนได้หรือเปล่า
ห้องอื่นน่ะเหรอ
มันไปได้ไหมอะเฮ้ยมันไปไม่ได้อะ
ไปไม่ได้อะประตูปิดเหรอ
ประตูปิดหมดเลย แถมเป็นทางตันอีกต่างหาก
อืมพี่เอกเจอทางไปได้อยู่ด้านล่างเนี่ย
ทางไหนหรอ
แต่ว่าโอ้มันต้องกระโดดไปทางนู้นนะดิ
นี่อะไรอะ
กระจกอ่ะ
กระจกเหรอ
อุ้ย
กระจกอะไรเนี่ย
กระจกอะไรไม่รู้แล้วมันจะรับน้ำหนักเราได้เหรอ
พี่เอกพี่ฝนคิดว่าพี่ฝนเคยดูซีรีส์เรื่องนี้นะ
ซีรีส์อะไรพี่เอกดูไม่รู้เรื่องหรอกพี่เอกเป็นเด็ก
เอาเหรอ พี่ฝนเคยดูอ่ะแม่เปิดให้ดูมันน่ากลัวมากเลยอ่ะเราจะต้องกระโดดไปบนกระจกอ่ะแล้วก็ต้องเลือกให้ดีนะว่ากระจกแผ่นไหนมันเป็นกระจกกันกระสุนแล้วแผ่นไหนเป็นกระจกธรรมดา
เวลาหมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ
ใช่
<laughs> ยังไม่ทันได้กระโดดเลย
อืม ว่าแต่ว่าแล้วเราต้องเล่นอะไรด้วยเหรอตรงนู้นเขาเดินไปไหนกันน่ะ
<laughs> ไม่รู้สิเราเราต้องเข้าไปที่ประตูนั้นแหละ
ต้องเข้าประตูเนี่ยเหรอ
ใช่เข้าไปใหม่ เอ้านี่ไงพี่เอก เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ฝนขอสแกนก่อน
ต้องสแกนหน้าด้วยเหรอ
ใช่ต้องสแกนหน้าด้วยนี่ไง
ไม่
เรียบร้อยแล้ว
ไม่เห็นสแกนให้พี่เอกเลยอ่ะพี่เอกต้องไปอันไหน
สแกนให้เราแล้วปลืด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 หันหน้ามาเหมือนหน้ากันเดะเลยเหมือนกันเดะเลยอ่ะดูดิ
อือหือหน้ายิ้มเลยนี่เหมือนพระเอกซีรีส์เป๊ะ
<laughs> นี่ไงพอเราสแกนเข้าไปปุ๊บใช่ไหม
อ่ะ
เราก็หันหน้ากลับมานี่ไงเหมือนหน้าเราเป๊ะ
เฮ้อ
<laughs> มาเร็วทุกคน
เราต้องขึ้นบันไดไปเหรอ
เรา ใช่เราต้องรีบขึ้นบันไดไป
นี่ตอกแตกตอกแตกตอกแตก
บันไดอันนี้มันไปที่ไหนเนี่ย
อุ้ย เพียกว่ามันดูซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากมาย
ใช่ มันไปที่ไหนอะพี่เอก
ไม่รู้ไปไหนก็ไม่รู้อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่อะไรอะ
มีฝนตกเลยพี่ฝน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เอกนั่นนั่นเอ้ยเฮ้ยพี่เอก
เอาเดี๋ยวใช่เหรอ
เฮ้ย
มันใช่แบบนี้เหรอ
อะไรเนี่ย
<laughs> ทำไมถึงถึงมาสู้กันตอนนี้ อุ้ยไม่ใช่แล้วอันนี้มันคือสควิตแล้วเนี่ย
ใช่แล้วแล้วดูนี่สิตุ๊กตาตุ๊กตายองเฮีย
ตุ๊กตายองฮี
ใช่แล้วน่ากลัวมากแต่ว่าตอนนี้เราจะต้องจัดการเพื่อนก่อนนะหรือว่าหรือว่าเราจะแบบวิ่งหนีอยู่เฉยๆดีอะ
โอ้แต่เวลากำลังจะหมดนะเนี่ยพี่เอกหลบดีกว่าแต่ถือถือดาบไว้ป้องกันตัวเองดีกว่า
เราไม่อยากสู้อะ เออ ใช่ใช่ใช่โอ้ยพี่เอกพี่ฝนโดนไล่ตาม พี่ฝนโดนไล่ตาม
พี่ฝน พี่เอกว่าตุ๊กตาเนี่ยคุ้นๆนะ เหมือน
ตุ๊กตายองฮีไง
เหมือนคนที่เขามาอุ้มพี่เอกเลยอ่ะ
เออใช่นะ
อุ้ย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 
หน้าตาเหมือนกับพี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เขาอุ้มเราจริงๆด้วย
ที่อุ้มเราขึ้นไปอ่ะ
เอ้ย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 พี่เอกเข้ามาใกล้ๆพี่ฝนทำไม
หลบดิหลบหลบหลบ
หลบแล้วหลบแล้ว
นี่รอดมาแล้ว
เฮ้ย
เรายังไม่ตาย
เรายังไม่ตายเหรอ
ใช่เรายังไม่ตาย
นี่เรากลับมาอยู่ในห้องนอนอีกแล้วเหรอ
เออพี่เอกว่าเงินมันเพิ่มขึ้นนะ
เออใช่ เงินมันเพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูสิจะเต็มหมูอยู่แล้วอะ
หืม
แล้วแล้วเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงอะ
เราต้องไปใหม่ใช่ไหม
พี่ฝนคิดว่าเราเราน่าจะต้องไปใหม่นะ เพื่อหาทางออกยังไงล่ะ พี่ฝน
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
จะดีเหรอเข้าไปแบบนี้ไม่รู้ที่นี่คือที่ไหนนะ
เราต้องวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเหรอ
พี่ฝนอย่าไปเลย แต่ว่าจอร์จถ้าเราไม่ไปอ่ะเราจะหาทางออกไม่ได้นะ
มาเรามาหาทางออกกันดีกว่า
มันเป็นบันไดวนอ่ะพี่เอก
มันจะวนไปถึงไหน
ไม่รู้ดิ
ต้องมีทางออกดิทางนี้ก็มีเนี่ยพี่ฝน เป็นประตูอ่ะประตูประตูข้างนอกมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไหนอ่ะ เอามันเป็นประตูเหรอ
ใช่
เดี๋ยวขอดูหน่อยขอแอบส่องดูหน่อย
ส่องแล้วพี่เอกเห็นต้นไม้อยู่ฝั่งนู้นด้วย
เห็นต้นไม้เหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยพี่ฝนก็เห็นต้นไม้เหมือนกันพี่เอก
มีอะไรอยู่หลังต้นไม้ด้วยนี่ไง
เฮ้ยเอาแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้ว
อ๋อเราเขาจะเริ่มในอีกเก้าวิเป็น red light กับ green light พี่ฝน
เอาไงดีอ่ะพี่เอกเราเราต้องเข้าเล่นเกมแล้วล่ะ
ใช่
Red light green light เหรอ
green light green light
green light แล้วเหรอพี่ฝนไม่กล้าวิ่ง
เอ้ยมีเพื่อนโดนยิง
ไปเร็ว
green light
เออหือใครโดนยิงไปอ่ะ
ไม่รู้พี่เอกยังไม่โดน เอ้ยเกือบไปโอ้ยเหลือสองคน
เหลือสองคนเหรอ ไปเร็วพี่เอกเร็ว
มาเร็ว
โอ้โหโอ้โห
ใครโดนยิงอ่ะ
เพื่อนโดนยิงอะดิ ไปเร็ว
มาเร็วพี่ฝน เอาไม่เห็นมีใครโดนยิงเลย
พี่เอกนำหน้าพี่ฝนไปแล้ว
โอ้ยพอดีเลย
อุ้ย รอดแล้วเหรอ
โอ้ยพี่ฝนมาดูนี่ดิ
รอเดี๋ยว เฮ้ยโอ้สุดยอดผ่านแล้วอุ้ยพี่เอก
เนี่ยเขาไม่มองหน้าใครเลยอ่ะไม่มีลูกตาด้วยอ่ะ
เขาไม่มีหน้า
เออเป็นคนไม่มีหน้าไม่มีตาในสังคม
โหตุ๊กตาตัวนี้ไม่มีหน้าพี่เอก
เออเราผ่านมาแล้วอ่ะเรารอดแล้วพี่ฝน
เฮ้ยเรารอดแล้วอะรอดแล้วจริงๆด้วย
โอ้ทำไมทำไมเรามีกันอยู่สี่คนเองอ่ะ
โอ้ สุดยอดเลย เฮ้ยดูนั่นสิพี่เอก ผู้คุมอะ ผู้คุมเขายืนอยู่ตรงนี้เขาไม่ยอมไปไหนหมายความว่าเราจะออกไปจากที่นี่ได้หรือเปล่าอะ
โอ้เขามีอันนี้ด้วยนะกำหนดด้วยว่าใครอยู่ได้ยาวนานที่สุดหกร้อยเก้าสิบเก้านาทีโอ้โห
โอ้สุดยอดเลยอะ
หกร้อย
หมายความว่า
สิบชั่วโมงโอ้โห
อุ้ยสิบชั่วโมงเลยเหรอ
สิบยี่สิบชั่วโมงโดยประมาณ
เอางี้ดีกว่าพี่เอกเราต้องไปด่านใหม่แล้วล่ะเพื่อที่เราจะได้เล่นให้ครบแล้วเราจะได้กลับบ้านพี่เอกพี่ฝนเจอห้องอะไรบางอย่าง
เขาให้ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย พี่เอกเราอยู่กันในสนามเด็กเล่น
หรอเขาให้เลือกประตู
งั้น งั้นหมายความว่า เราจะต้องทำอะไรเนี่ย
เราต้องเลือกประตูพี่ฝน
เลือกประตูเหรอพี่ฝนเลือกแบบง่ายสุดก็แล้วกันเลือกอันนี้แหละ
พี่เอกเลือกล่มแล้วกัน
เฮ้ยอะไร อะไรอะ
โอ้โหโหเราต้องดูต้องเดินเป็นรูปล่มอ่ะ
โห
โห
พี่ฝนเลือกสามเหลี่ยม
สุด สุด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 จัดมากอือ
โอ้โห วันนี้เราต้องเดินเหรอเฮ้ยเพื่อนหล่น
ใช่ เอ้ยโอ้โหสะดุดหน่อยเดียว ตัวขาดเลยอ่ะ
เพื่อนหล่นไปแล้วอะ พี่เอกเราอยู่กันในด่านกระจกแล้วอะ
ด่านนี้มันลำบากอยู่นะเราต้องกระโดดผ่านไปให้ได้อ่ะ
เราเราต้องมีเพื่อนเยอะๆเอาเพื่อนตกลงไปแล้วเฮ้ย
แสดงว่าเราต้องกระโดดไปตรงอันนี้
เพื่อน
อันนี้
เพื่อนไปได้เหรอ
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้เหรอ
ใช่
แล้วไงต่ออะ
เรียกว่าต้องอันนี้แน่เลยเอ้ย
เอาหล่นอันนี้เหรอ
ใช่
พี่เอกด่านนี้มาอีกแล้วอะ
ใช่ เราต้อง
เอาไงกันดีอะ
เราต้องสู้กัน ไม่งั้น เราก็จะตายอยู่ที่นี่
แล้วเราต้องสู้กับใครอะ
ต้องสู้กันเองแล้ว
สู้กันเองเหรอ
ใช่
จะดีเหรอ
ดูสิ เพื่อนไล่คิวกันแล้ว พอผู้ชนะต้องมีเพียงหนึ่งเดียว นี่แน่
อุ้ย อย่างนี้พี่ฝนจะสู้กับพี่เอกเหรอ
ถ้าเราไม่สู้กันเราก็ออกจากที่นี่ไม่ได้
เฮ้ยพี่เอกอย่าเข้ามา
แล้วพี่จะทำยังไงอ่ะ ไม่งั้นเราจะออกจากที่นี่ไม่ได้นะ
เราต้องสู้กันเองใช่ไหม
โอ้โหบอกอย่าเข้ามาฟันเอาฟันเอา <laughs> อะไรเนี่ย อะไรของพี่ฝนเนี่ย
หมายความว่าเราสามารถกลับบ้านได้แล้วเย้
เออ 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 เออ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้โอ้ เออเออโอ้ยฝันร้ายฝันร้าย
เออฝันร้ายเหมือนกันเลยอะ
เอ้ย
เอาเด็กๆฝันร้ายเหรอจ๊ะโอ้
ฝันร้ายอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ไม่ต้องไม่ต้องร้องนะจ๊ะเด็กๆอะไรตอนนี้คุณพ่อคุณแม่มารับแล้วกลับบ้านได้แล้วละจ้ะ กลับบ้านเหรอเออเออเออพี่เอกพี่ฝนไปก่อนนะ
เออ เออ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 ว่าแต่ว่าเอาแล้วพี่เอกทำไมยังต้องนอนอยู่บนนี้อ่ะ โอ้ยมารับไปด้วย